ประเด็นร้อน on Face วันนี้ร้อนแรงจริงๆร้อนและสดใหม่มาก
ใช่เพิ่งจะมีการแถลงข่าวนะครับไปเมื่อตอนประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ๆช่วงบ่าย ครับผม
คุณผู้ชมมันจะบอกว่าเป็นการแถลงข่าวที่มีนักข่าวไปเยอะมาก
มันเป็นประเด็นที่ให้ความสนใจสูง
ใช
ผมเชื่อ่ว่านะบางคนที่แบบว่าไปทำงานแล้วยังไม่ได้อัปเดตอะไรเดี๋ยวค่ำคืนนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าจะเป็น Talk of the Town อันสุดๆอ่ะ
ใช่ใช่แน่นอนนะครับผมวันนี้มีการแถลงข่าวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูแถลงข่าวกันเรื่องเกี่ยวกับน้องฝ้าย
เออ ครับผม จ้า
เวฬุรีย์ ดิษยบุตรนะครับผม Miss Universe Thailand
ซึ่ง พอหลังจากวันนั้นนะคะ ฝ้ายก็ได้กลับไปคิดทบทวน ก็ได้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ฝ้ายก็ได้มีทั้งอ่านบ้างมีคนเอามาให้ดูบ้างค่ะ ซึ่ง มันก็กดดัน จริงๆคือ ถ้ามันกดดันตัวฝ้ายเองฝ้ายไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่า มันไปกดดัน ตัวของครอบครัวฝ้ายด้วยค่ะ พ่อแม่ฝ้ายก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ
อย่าเพิ่งร้องไห้ค่ะอย่าเพิ่งร้องแถลงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยร้อง
เออ แล้วก็
แถลงให้เสร็จก่อน
หนูก็ รู้สึกกดดันค่ะแล้วก็ อยากจะพัฒนาตัวเองไปให้มากที่สุดค่ะ ซึ่ง หนูก็พยายามปรับปรุงตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่แบบ คือหนูก็เห็นแม่บางทีแม่ก็นอนไม่หลับเพราะว่าแม่ก็เครียด ที่แบบมีคนมาว่าลูกตัวเอง คือหนูเข้าใจว่าแบบบางทีหนูเป็นบุคคลสาธารณะค่ะ แต่ พอหนูไม่เห็นว่าเออ แม่แบบ นอนไม่หลับไม่มีความสุข คือคนที่เป็นลูกอะค่ะมันก็ไม่มีความสุขอยู่แล้วอะค่ะถึงหนูจะดีใจที่หนูเออได้มาอยู่ที่ตำแหน่งนะตรงจุดจุดนี้ แต่บางทีหนูก็คิดว่า ความสุขของพ่อแม่มันน่าจะสำคัญมากกว่าค่ะ ซึ่งถ้าแม่มีความสุขหนูก็จะมีความสุขค่ะ ค่ะ ซึ่งถ้าแม่มีความสุขหนูก็จะมีความสุขค่ะ วันนี้ค่ะฝ้ายก็เลย ตัดสินใจ ว่า จะ สละตำแหน่ง Miss Universe Thailand ให้กับกองประกวดค่ะโดยเต็มใจ แล้วก็ จะไม่หวังประโยชน์อื่นใดทั้งสิ้นนะคะจากกองประกวดอีกด้วยค่ะ
อ่าก็
โอ
อ้ย่างที่เห็นนะครับวันนี้
เงียบเลยผมพูดไม่ออกเลยผมเป็นคนหนึ่งนะตอนที่เขาได้รับตำแหน่งก็รู้สึกคันๆในใจเล็กๆแต่พอเขาออกมาร้องห่มร้องไห้ขนาดนี้เราก็บอกว่านะตามภาษาคนไทย
เออ ครับ
ครับ จริงๆน้องเมื่อกี้น้องที่ใจความที่เขาพูดก็คือตัวเขาเองเนี่ยพอจะรับได้นะกับแรงกดดันที่เกิดขึ้นหลังจากผลการประกวดการประกวด
อืม
<laughs> ออกมาแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผลกระทบมันไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องเขาทำให้แบบเกิดแรงกดดัน
ใช่ ใช
เอ่อคุณอ่านในวงการคุณว่ายังไงกันบ้าง
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ชื่นชมนะ
ชื่นชมนางใช่ไหม
เออเออเออ้ก็คือเดี๋ยวสรุปสั้นๆก่อนวันนี้ฝ้ายเนี่ยเขามา
โอ ครับ
มาแถลงข่าวคู่กับพี่แจ๊สนะครับคนที่นั่งอยู่ข้างๆไม่ได้เป็นญาตินะ
แถลงข่าว ไม่ไม่ได้เป็นญาติแล้วก็ไม่ใช่คุณแดงนะ
อ่าเป็นผู้จัดการกองประกวดนะครับ
ครับผม
ก็พี่แจ๊สเองก็คอยให้กำลังใจ
เออ
น้องเขาตลอดแหละนะแต่ว่าก็คือน้องเขาก็ตัดสินใจ
คือ ครับ
เอ่อคืนตำแหน่งเนี่ยให้กับกองประกวด
กองประกวด ให้กองประกวดจะตัดสินกันต่อไปว่าใครจะได้ขึ้นมารับตำแหน่งแทนและออกเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด
นะ อ่า อ่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแถลงข่าวโดยตรงจากกองประกวดว่าใครจะเป็นตัวแทนคนต่อไป
ครับ ครับ
หรือว่าใครที่จะ มารับตำแหน่งแทนฝ้ายหรือ
เออ
เรื่องเกี่ยวกับ เงินรางวัลเนี่ย
เออว่าจะยังไง
จะเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่มีการแถลงข่าวจากกองประกวดโดยตรง
สรุปเอาคืนมาอย่างไรหรืออย่างไรก็ตั้งแต่
อ่า
มีการประกาศออกมาเนี่ยหลายกระแสเลยโจมตีฝ้ายอย่างหนักเออ
อ่าก็คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่น้องเขาได้รางวัล ได้รับตำแหน่งอ่ะ
ครับ
คือกระแสก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วล่ะ
ยังไม่เจอคำชมเลยอ่ะผมพูดจริงๆตั้งแต่อ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกสื่อทุกสิ่งมาทั้งสื่อในสื่อนอกก็มีการโจมตีกันอย่างหนัก
เออ ใช่ใช่ถือว่าน้องเขาโดนเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์นางงามไทยเลยมั้ง
เออแล้วก็ไปกดดัน โอ้คือกำลังงงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วน้องเขาจะมีชีวิตอยู่ยังไงในในในตอนนั้นนะที่รู้สึกแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องเรามันก็จบไปเราก็ลืมไปละ
เออเออ ครับ ตอนแรกเราทุกคนคิดว่ามันจะลืมไง
เออ
แต่กลายเป็นว่า
ไม่ลืมคุณ
มันไม่ลืมอะสิคุณแอนดี้
คนยังพูดถึงนะยังมีคนมาถามถึงกับผมด้วยนะว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงทำไมเหรอมีเบื้องลึกอะไรยังไง
ครับ ใช่ใช
ไปทำผ่ มไปทำผมตัดผมร้านไหนเขาก็คุยกันถึงเรื่องนี้
อันเนี้ยถือว่าเป็นการแถลงข่าวครั้งที่สองแล้วล่ะ
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยน้องเขายังยืนยันอยู่ว่าน้องอ่ะเขาก็จะพยายาม
ครับผม
ที่จะปรับปรุงตัวแล้วก็ขอโอกาส
ครับผม
ด้วยนะว่าว่าจะ
ว่า ขอโอกาสสักนิดนึง
ขอโอกาสไป ไปประกวดอ่ะตอนนั้นเขายังยืนยันอยู่ว่าเขาจะยังขออยู่ในตำแหน่งนะแต่
ครับ เขาพูดเขาพูดคล้ายๆอย่างนี้ไหมครับว่าเขาจะขอปรับปรุงตัวก่อนที่จะไปประกวดใช้เวลาช่วงเนี้ย
ใช่ ใช่เพราะว่ามันจะมีเวลาประมาณสี่เดือนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะประกวดช่วงปลายปี
ครับ ครับ อืมแบบว่าขอเวลาในการเตรียมตัวแล้วก็แบบว่าจัดการตัวเองให้ดูดีขึ้น่
เนาะ ใช แต่ว่าคือแฟนๆนางงามเนี่ยแล้วก็คนที่เขา
ขัดหูขัดตา
ดูอยู่เขาก็บอกว่า ไม่ไม่ทันหรือเปล่าจะไหวไหมอะไรอย่างนี้ก็ต้องยอมรับว่าในการ
จะไหวไหมเอ อ
ในการติน้องอ่ะ
ครับ
บางครั้งก็มีคำแรงๆ
คือมันไม่ได้กลายเป็นติเพื่อก่อ
หลุดออกมาพอสมควรใช
มันก่ลายเป็นเอาให้เอาให้สิ้นชีวิตกันไปเลยนะตรงนั้น
ปอนว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาติถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนนางงามจริงๆอ่ะ
ครับ
เขาติเพื่อก่อนะ
ถูกไหมถูกไหมเออปกติก็จะบอกว่าอันนี้มันมีมีกระแสที่พูดว่าเออเป็นความผิดของเวทีเพราะเวทีพยายามสร้างกระแสเพราะเป็นปีแรกที่มามาปรากฏที่ช่องสาม
อืม อ่า อันนี้ก็มีการพูดอย่างนั้นว่าเออเพราะว่าโดนล็อกหรือเปล่า
อ่า ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับใครที่ดูคลิปแล้วเมื่อกี้
โอ้ย จ้ะ
ฟังไม่ชัดอ่ะเข้ายูไลได้นะเมื่อกี้คลิปคลิปเนี่ยโดนโพสต์ในโซเชียลมีเดีย
ครับ เออ ครับ
เยอะแยะแต่ว่าเราเอามาจากยูไล
เพจแฟนเพจของยูไลท์แล้วก็เดี๋ยวมีคอมเมนต์แบบว่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์กันก่อนดีกว่าค่อยมาดูว่าเราคิดยังไงกัน
ใช่แล้ว ครับ
เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์หน่อยเนาะ
อ่าอันนี้คอมเมนต์แรกเลยจากใต้เอ่อภาพเขาขึ้นเขาขึ้นหัวจั่วยูไลท์นะครับขึ้นว่าด่วนฝ้ายเวรุรีสละตำแหน่งวันที่เก้าเดือนหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฝ้ายเวรุรีดิษยบุญนะครับแถลงสละตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันสิบสี่ อันนี้เนี่ยมีคนกดไลฟ์กับ
อืม
ห้าพันหนึ่งร้อย ไลฟ์แล้วก็
แล้วนะเอาตอนที่โพสต์นะเพราะว่าเพิ่งจะแถลงข่าวเมื่อบ่ายนี้
ครับ ครับ ใช่แล้วก็ตอนนี้ผมว่าคงทะลุแบบเป็นหมื่นไปแล้วแหละ
ใช่
นะแล้วก็มีความเห็นแสดงความคิดเห็นต่อมาอีกห้าร้อยแปดสิบสามความคิดเห็น อันนี้เอาเลยคุณอัน
อ่ะเดี๋ยวไปลองอ่านดูนะครับ
ครับผม
แรกๆด่ากันจางเขาออกแล้วก็หวังว่าจะหยุดด่าเขานะถ้ามีคนด่าอีกคิดว่ามันไม่แฟร์แล้ว
อืม
สำหรับคนคนหนึ่งทำอะไรก็โดนด่านะพวกนี้เก็บกดไม่เคยเห็นดีเห็นงานอะไรกับใครหรอกเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเอง
เออครับอันนี้มี
เออนะอันนี้ปอนเห็นด้วยเห็นด้วยตรงที่บอกว่าก็น่าจะหยุดด่าน้องได้แล้วเออ
นะน้องก็ออกมารับผิดชอบในส่วนของตัวเองแล้วครับ
อันนี้ก็โอเค แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เรื่องว่าไม่เคยเห็นดีเห็นงามกับใครเห็นแต่ประโยชน์ของตัวเองอันนี้ไม่จริงนะ เพราะว่าปอนคิดว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาด่าเนี่ย
ครับ
คือเขาเนี่ยอยากจะ เห็นคนที่พร้อมในการไปประกวด
เป็นตัวแทนของเรา
Miss Universe Miss Universe จริงๆอ่ะ Miss นางงามจักรวาล
ครับ ครับ
เราเองไม่มีใครเห็นประโยชน์กับของตัวเองหรอกอันนี้เขาคิดแทนประเทศมากกว่าว่า
ใช่พอไปยืนอยู่แล้ว from Thailand อย่างเงี้ย
ใช่ เออตัวแทนของเราจะเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวเองนะครับเพราะเราเองไม่ได้โกรธเกลียดอะไรฝ้ายเป็น
ครับ ครับ ใช่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
เป็นเรื่องส่วนตัวเราเองไม่รู้จักกันกับเขาเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนที่ว่านี่คือ
ใช่ ครับ
ว่าแค่ว่าความเหมาะสมในการไปประกวดเวทีต่างประเทศหรือเปล่าแค่นั้นเองอ่ะไปดูข้อที่สองครับทำถูกต้อง
ใช่ ครับ ครับเขาบอกทำถูกแล้วแหละรับตำแหน่งไปก็ไม่มีความสุขหรอกให้คนอื่นเขาด่าอุ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็โหดนิดนึง
ใช่ อันอันนี้ก็โอเคนะ
อ่ะคุณต่อได้อันนี้
จะโทษฝ้ายก็ไม่ผิดเนาะ เอ่อกรรมการเป็นคนเลือกกรรมการเช็คประวัติกรรมการตัดสินให้คะแนนจะโทษถ้าจะด่าจะโทษโทษพวกคนพวกนี้ดีกว่า
อืม
เขาไม่ดีเขาไม่เหมาะสมเขาไม่สมควรแล้วคัดเลือกตัดสินเขาจนเข้ามาถึงรอบนี้ได้ยังไง
ครับ
นะการที่ เขาพูดติดติดขัดขัดต้องเข้าใจเพราะว่าสภาพจิตใจใครเจอแบบนี้ก็เป็นเหมือนกันหมด
ครับ
เข้าใจตรงกันไม่ได้โลกสวยแต่อยากให้ คนที่เขาอยากกลับมาเป็นคนดีในสังคมอย่างน้อยเขาก็แสดงสปิริตออกมาด้วย
ครับ
การสละตำแหน่งแล้วต่อไปก็อย่าทับถมอีกอ่าอันนี้ก็จริงนะ
โอ้คือใช่คือกลายเป็นน้องเขาอยู่ลำบากเพราะมีคนออกมาว่าเขาเยอะนี่แหละเออมีคนบอกว่าใครว่าฝ้ายทำถูกกดไลค์หน่อยค่ะมีคนกดไปแล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบสองไลค์
อืมอืม เออคน เออจะพันไลค์ละ
ครับผมกอง
นะครับอันนี้เราเห็นด้วยว่าถูกต้อง
ใช่ครับผมเขาบอกอีกอันนึงเขาบอกว่ากองประกวดต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นทำไมต้องให้ผู้หญิงหนึ่งคนมาแบกรับภาระไว้ทั้งหมดในเอ่อให้ของรางวัลก็ได้หรือให้เป็นกำลังใจคือให้เป็นนางเอกสักเรื่องสู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ฝ้ายและเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีคนเลิกต่อว่าฝ้ายสักที
อ่า อ่า
อื มอันนี้ให้กำลังใจกัน
นะครับ
ครับ
เอ่อ
อันนี้เขาบอกว่า
จะฝ้ายหรือแอลลี่ก็ช่าง
อืม
ไม่มีผลต่อยอดเงินในบัญชีกูเลยค่ะอ่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่แคร์โลกเหมือนกัน
เออ
เอออ่ะอีกความคิดเห็นบอกว่าแล้วกรรมการรับผิดชอบอะไรป่ะเพราะพวกคุณคือคนที่โดเอ่อควรโดนด่ามากที่สุดแล้วปล่อยให้เด็กโดนกระแสกดดันอยู่คนเดียว
อ่า
เออ
คอมเมนต์ต่อมาก็ผิดที่กรรมการนะครับออกมารับผิดชอบบ้างตัดสินค้าสายตาซะขนาดนั้นแล้วทำให้เด็กเนี่ยต้องมารับผิดชอบนะรับกรรมโดนด่าแบบไม่มีชิ้นดีไปมุดหัวอยู่ไหนกันหมดอ่ะอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์หลักๆนะ
อืม ครับแรงแรง
เออใครที่อยากจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะครับตามยูไลน์นะ
ครับในแฟนเพจของ YouLive
ยูไลฟ์ยูคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะมีการโพสต์ลงกันหมดแหละ
เออ อ่ะคุณเห็นคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้
ส่วนใหญ่เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยเขาก็จะหนักไปที่กรรมการนะกรรมการโดนเยอะเหมือนกัน
ใช่ ก็พูดถึงว่าตอนนี้น้องเขาก็น่าสงสารซะทีเดียว ตอนออกมาพูดก็แบบว่ามันแสดงแสดงถึงสภาพจิตใจนะคุณพูดไปสะอื้นไปเนี่ย
แต่ เออเออ ใช่ใช่แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าของพวกนี้มันมาพร้อมมงกุฎนะ
ครับ ถูก
มันเป็นอะไรที่เพราะว่าเวลาถ้าเกิดได้ตำแหน่งแล้วมีคนชื่นชมเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ได้ชื่นชมกรรมการนะเขาก็ชื่นชมคนรับตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้เขาด่าเนี่ย
<laughs> เขาก็ชื่นชมตัวนางงามถูกถูกถูก ก็ต้องรับแบ่งละ
ปกติเขาก็ด่าคนที่ใส่มงกุฎนั่นแหละเพราะว่าถือว่าหัวโขนลงหัวแล้วอะถูกไหม
<laughs> ก็โดนไป
คุณแอนดี้เออมันก็ต้องจำมันก็เป็นถือว่าเป็นภาวะจำยอมแล้วปองคิดว่าเออน้องเขาทำแบบนี้ก็ถือว่าก็เป็นการเหมือนกับ
ครับ
เออก็พอละเอาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นน่ะ
เออ จบอันอันนี้ถือว่าแสดงสปิริตนะคุณ
เออเออเราเห็นด้วยนะจริงๆแล้วปอนเชื่อว่าแฟนนางงามเนี่ย
อ๋อ ใช่
แฟนนางงามเนี่ยเขาอะไม่ได้คิดว่านางเป็นคนเลวนะ
เออ
แต่คือหลักๆเลยปอนว่าประเด็นที่เขาเริ่มมีการขุดคุยหรือว่ามีการที่จะ
ชุดว่ายน้ำ
<laughs> มีการที่จะด่ากันเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาอะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเราไม่ได้บอกว่าเขาไม่สวยนะ
ครับ ไม่ใช่ว่าตัวเขาไม่ดี เป็นคนไม่ดีหรืออะไรต่างๆนานา
อ่ะ เราไม่ได้บอกว่าเขาไม่สวยนะแต่คือเมื่อเราพูดถึงว่าถ้าสวยแบบไปประกวดมิสยูนิเวิร์สเนี่ย
มันต้องได้
น้องเขาไม่ใช่คือน้องเขาอาจจะสวยแบบสีเขียวแต่แบบประกวดมิสยูนิเวิร์สอาจจะเป็นแบบสีเหลืองซึ่ง
อ่า อ่า
ซึ่งน้องเขาเป็นสีอื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ไม่ได้พูดถึงการเมืองนะแต่คือหมายถึงว่าเป็นการเปรียบเทียบแบบ
เออ ซึ่งขัดกัน ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะ ครับ
ให้เห็นชัดง่ายๆอะไรแบบนี้
คุณ
เออ
ข้างหลังกล้องมีหัวเราะคุณนะ
เออ
เออคือจะบอกว่าบางทีแล้วมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับเวทีนี้
ประมาณนี้ เออใช
ซึ่งแบบว่าอ่าโอเคเดี๋ยวเอาสัก่ปีหน้าหรืออีกปีนึงน้องเขาวอร์มตัวเองจนบอกว่าเป็นนางงามพร้อมแล้วน้องเขาอาจจะเหมาะกับนางแบบ
เอออะไรอย่างงี้ก็ได้ได้แต่ความสูงเนาะเขาเขาอาจจะลำหาลำบากบางคิดว่าเป็นดาราแหละดีแล้วเพราะตอนนี้เขาก็มีละครแล้ว
อ่าหรืออย่างเงี้ย เออถูก <laughs> เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าน่าจะให้น้องเขาเล่นละครสักเรื่องเป็นการปลอบใจตอนนี้คือความเป็นมาเนี่ยน้องฝ้ายเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กอยู่แล้วของทาง่ช่องสาม
เนาะ ใช เขาเองอ่ะเป็นคนที่อยู่ในวงการช่องสามอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปอนเชื่อว่า
อยู่แล้ว
ทุกวันนี้ก็พอมีพอมีมีการแถลงข่าวอย่างเงี้ย
ครับ
คนเขาก็สงสารเยอะแหละแล้วก็เดี๋ยวก็คงมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับน้องเขาเองก็คงจะไม่ถึงขนาดว่าตายไปจากวงการซะทีเดียว
เออ ถูก เออ คุณเห็นว่ายังไงกับที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วกองประกวดเป็นการสร้างกระแสของตัวเขาเองอะ
เพราะว่ากระแสมันไม่ดีขนาดนี้คงไม่ใช่หรอกมั้ง
ไม่ มันเหมือนเอาน้องมาเล่นแรงไปไม่น่าจะเป็นการทำให้กระแสตัวเองดีปะ
เออเออเนาะเราว่าอย่าไปคิดเลยนะมันเป็นเรื่องที่แบบอยู่พักข้างหลังอ่ะ
เออ เออ
แต่ว่าปอนว่าสิ่งที่ฝ้ายทำวันนี้ถือว่าดีกับทุกฝ่ายคืออย่างแรกตัวฝ้ายเองอ่ะ
เออ สง่างาม
ออกจากสถานการณ์นี้ได้โดยที่
<laughs>
หมดแล้วหมดจากวันนี้คือฉัน
สละ
ฉันนอนหลับ
อย่ามาด่าฉันอีก
เออพ่อแม่ฉันก็นอนคือใครที่ด่าฝ้ายต่อจากนี้ก็ถือว่า
บ้า
อีเนี่ยไม่โอละ
เออ
ถูกไหม
อีคนด่า
เอออีคนด่าเดี๋ยวถือว่าไม่โอละเพราะว่าถือว่าแบบเออแบบสมองไปไหนเพราะว่าคือนางก็บอกว่าก็ฉันไม่ได้ใส่มงกุฎแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เอออย่ามายุ่งกับฉันอีกแล้วเนี่ยเออ
เออใช่แล้วก็อย่างที่สองก็ดีกับแฟนนางงามด้วยแฟนนางงามเขาเองก็ถือว่า เออแสดงให้เห็นว่าที่เขาทำมาทั้งหมดอะไม่ได้เป็นเรื่องเสียเปล่า
ครับ
นะเขาเองก็รู้สึกว่าเออเสียงที่เขาส่งออกไปอะ
มันเหมือนทวงสิทธิให้คืนให้เราแบบแบบว่าเออแบบมันคัดค้านสายตาเราเนาะ
เอ อ นะอย่างน้อยก็ได้ยินถึงหูกองประกวดแล้วก็
ครับ
สุดท้ายแล้วกองประกวดก็ยังไม่ทำอะไรนะจนน้อง
โอ้จริง
น้องเขาเองต้องมาสละตำแหน่งเองเออจริงๆมันก็ดีกับกองประกวดด้วยเพราะว่าก็ถือว่าเดี๋ยวก็คงได้รับได้คัดเลือกคนที่เหมาะสมต่อไป
สำหรับตัวเองเอง จัดการใหม่อืมครับ
อ่านะแต่ปะว่าอันนี้เป็นบทเรียนเลยนะครับของการประกวดนางงามทุก
อ่า ทุกอัน
ทุกทุกอันนะ
ใช่ครับ